สวัสดีค่ะ พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงครูนกเอี้ยงที่เคารพรักนะคะ ช่วงนี้หยุดยาวเข้าพรรษาค่ะ ครูนกว่างแล้วก็ได้อยู่บ้านนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะคะ ร้อนอบอ้าวฝนตกดินนะคะ ก็เป็นเหตุให้เกิดเห็ดต่างๆ นานาชนิดเกิดขึ้นนะคะ เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมา เพื่อนๆ ป้าๆ น้าๆ ในหมู่บ้านนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าดงเข้าป่าไปเก็บเห็ดได้เห็ดมาเยอะๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดโคลนหรือเห็ดปวกบ้านเฮาค่ะ เห็ดไข่หรือเห็ดขอกไข่ขาว เห็ดไข่เหลืองค่ะพี่น้อง ครูนกเอี้ยงกับเพื่อนๆก็เลยชวนกันเข้าป่าหาเห็ดค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปประมาณ สองสาม กิโลก็ถึงป่าชุมชนแล้ว ป่าประจำตำบลกินพื้นที่ประมาณ สามสี่ หมู่บ้าน เป็นป่าที่หล่อเลี้ยง คนตำบลพระเสาอำเภอมหาชนะชัยมายาวนานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักเห็ดสิงสัตว์ ป่านะคะ ที่เป็น เอ่อ อาหาร ของกินของป่าให้กับชาวตำบลพระเสาเรานะคะ พอเดินไปนะคะ เรามีความรู้สึกว่า มันคงไม่ใช่ดวงของเราแล้ว เรามาไม่ถูกวันนะคะ อ่า แล้วก็ มันมีเห็ดน้อยเดียวเองนะคะ ครูนกก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายใหม่จากการเอาเห็ดนะคะ เป็นการเก็บภาพสวยๆ มาฝากนะคะ นี่เห็ดขาวแต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะคะ เกิดอยู่บนโพนเนินดินนะคะ แล้วก็มี มอสนะคะ ครูนกดูแล้วสบายตาดี ก็เลยเก็บมาฝากนะคะ ภาพนี้นะคะ นอกจากจะมีเห็ดแล้วก็มีมอสที่ขึ้นอยู่ตามเนินดิน แล้วก็จะมีมดตัวเล็กตัวน้อยนะคะ เดินไปเดินมานะคะ ถ้าสังเกตดีๆ ท่านจะเห็นมดนะคะ อยู่ฝั่งขวา ของจอภาพนะคะ ครูนกไม่ค่อยมีโอกาสได้เดินป่าเหมือนชาวบ้านเขา เพราะว่าร่างกายไม่แข็งแรงนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ทักษะเรื่องการเก็บเห็ดนี่ไม่มีเลย เพราะอะไร เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเห็ดไหนกินได้ เห็ดไหนกินไม่ได้ แต่ถ้าเห็ดที่มันเป็นเห็ด top five top ten อาจจะรู้บ้าง เห็ดปวก เห็ดไข่ เห็ดผึ้ง เห็ดน้ำหมาก เห็ดปู อะไรอย่างเงี้ย แต่ที่เหลือเราไม่รู้ค่ะ เราก็เลยไม่กล้าเสี่ยง เสี่ยง แต่เราชอบเดินไปกับชาวบ้าน เข้าป่าเวลาท่องกลอนลำเสียงมันจะก้องดีนะคะ อันนี้ก็เป็นมอสนะคะ ที่ขึ้นตามต้นไม้นะคะ บ่งบอกให้ทราบว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะคะ ความชื้นในป่าก็มีเยอะนะคะ เมื่อความชื้นมาต้นมอสนะคะ ต้นเฟิร์นก็จะเจริญงอกงามนะคะ เดินไปเดินมานะคะ นึกว่าต้นไม้ เออ ต้นไม้อะไรมันจะสีสันสวยงามขนาดนี้ ดูไปดูมาดูอีกที ตาเถนงูค่ะ เมื่อกี้ค่ะ งูค่ะ อ่ะ เห็นความงามของเห็ดนะคะ เป็นความรู้นะคะ เห็ดไม่ใช่พืชค่ะ และก็เห็ดก็ไม่ใช่สัตว์ เห็ดเป็นรานะคะ เห็ดเป็นเชื้อรานะคะ เห็ดเป็นรานะคะ เห็ดคือจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของทั้งพืชและก็สัตว์นะคะ เมื่อสัตว์และพืชล่วงหล่นอนิจจังทุกขังอนัตตานะคะ ล่วงหล่นลงไปนะคะ ราก็จะทำการย่อยสลายทั้งพืชและก็สัตว์นะคะ อ่า เมื่อย่อยแล้วนะคะ ย่อยให้สลาย สลายเพื่อที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตอีกชีวิตใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชแล้วก็สัตว์นะคะ ย่อมต้องผ่านกระบวนการของรานะคะ ราสร้างเครือข่ายโยงใยไปทั่วโลกนะคะ ครูนกจำคำศัพท์ไม่ได้นะคะ ไมโครอะไรนี่แหละ ครูนกจำไม่ได้นะคะ แต่มันจะมีใยโยงเชื่อมโยงหากันนะคะ เป็นแผงแขนงเดียวทั่วทั้งผืนป่านะคะ หรือไม่ก็ทั่วทั้งผืนโลกนะคะ โยงใยหากันนะคะ อ่า ถ้าบอกว่าเป็นโยงใยเดียวกัน แต่ทำไมเห็ดแต่ละชนิดมันถึงต่างกัน ขึ้นอยู่กับพื้นที่ค่ะ ขึ้นอยู่กับเชื้อ ขึ้นอยู่กับพืชหรือสัตว์ ที่ล้มหายตายจากล่วงหล่นลงไป แล้วก็ราไปอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ทำการย่อยสลาย แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานนะคะ เป็นแหล่งแร่ธาตุนะคะ ให้กับเชื้อรานะคะ ได้ย่อยได้กินแล้วก็เจริญเติบโตนะคะ นี่ก็เป็นมอสนะคะ ในวัยเด็กครูนกเอี้ยงชอบมากนะคะ ชอบมอส เพราะว่าสมัยก่อนอีสานมันแล้ง นานทีปีหนนะคะ ถ้าไม่ชื้น ถ้าไม่อุดมสมบูรณ์จริงๆ เราก็จะไม่สามารถเห็นมอส ต้นมอส ต้นเฟิร์นได้นะคะ แต่เวลาฝนตกมาเข้าป่าเราก็จะเห็นนะคะ มันจะเวียนวนกลับมาตามฤดูกาลของมันนะคะ ดูแล้วก็ให้ความชุ่มฉ่ำนะคะ ให้ความร่มรื่น ให้ความหวังนะคะ ถ้ามุมกล้องจับดีๆนะคะ เราคิดว่าคุณนกจินตนาการไปไกลเลยนะคะ เป็นเขาที่สูงนะคะ แล้วก็มีต้นไม้นะคะ เนี่ย ถ้าจับมุมดีๆ อาจจะเป็นเหมือนเขาที่อยู่ในหนังไซไฟต่างๆได้เลย เพราะว่ามันสวยมากๆนะคะ ธรรมชาติของโลกนะคะ สัตว์ ต้นไม้ รานะคะ ทุกอย่างเกี่ยวข้องกัน ทุกอย่างพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ทุกอย่างเกี่ยวพันกันไป เป็นกลไกทำให้ทุกๆชีวิตขับเคลื่อน พืชอาศัยสัตว์ สัตว์อาศัยพืช เป็นวัฏจักร เป็นระบบนิเวศ